ติมันเอเจอ น้อยอยู่ทุกคน น้ำมันเสียยันแต่ส้มโพดอะไร เสื้อมะขาม กินมะม่วง ไก่
กินใกล้
ตัวน้อย
กิน กินใกล้มื้อละโตบ่ม่อนี่กระดอใช่ สมโมบำรุงทุกคน เห็นมะม่อนจ้อย
จ่อยตีบะมอน กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขูสุคน สบายดีตอนเช้าทุกคนมื้อนี้กะ วันศีลวันพระทุกคนเป็นวันกุดจีนบ่หรือคือประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ย มื้อนี้สิมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินท่าบ่ม่วนเพิ่นลงมาแต่ป่าเพิ่นขึ้นป่าเมื่อวานนี้พัดมื้อนี้พัดเป็นวันศีลนะเพิ่นก็เลยลงมาทุกคน สิเฮ็ดต้มไก่คือเก่าทุกคนมื้อนี้ก็ต้มไก่แล้วก็สิลงไปเบิ่งแม่เพิ่นเฮ็ดอันมะขามโกนทุกคนเฮ็ดมะขามโกนเอาไว้กินหึงๆอะนะใส่ตู้เย็นไว้ทุกคนเอ้ย สิต้มไก่ต้มไก่เป็นโตแล้วก็เอามาจิจิกินคือเมื่อวานนี้ทุกคนเอ้ยสิลงไปเบิ่งแม่เพิ่นเฮ็ดมะขามโกนก่อน หนาวเด้ มะขามแกะไว้แตะวานนี้ แม่แกะแตะวานนี้
เขาเป็นสิล่าดาว
อืม
ดาวเขาเป็นสิน้อยขามขึ้นนะ
แค่น้ำตาลก่อนบ่แม่ แค่น้ำตาลก่อนบ่
อืมต้มมันหอนก่อน
น้ามาเอาน้ำยาเซิงผิดล่า
ลมหนาวอีกแล้ว
อืมลมแห้ง อ่ากินเยอะงามกินเยอะปีลงปีลูกมันเยอะ
มะขามหวานเนาะ หวานอยู่
หวานอยู่บ่
อืม
ยังกัดหวานโอ้โห
เจอโลนึงมีพ่อปะเนาะ
พอดีพอดีส้มส้มหวานหวาน
มีพ่อก็ได้เจออีก
เฮ้ยแคบ
เจอมันแซ่บ
มันไปต้มไก่ก่อน
ๆล่าดาว
สิมาต้มไก่เป็นโตทุกคนไก่กระตุยอยู่ โตบ่ใหญ่ปะเลยนะพอดีต้มทุกคนเอ้ยสิต้มเป็นโตเลย ต้มน้ำดังไฟต้มน้ำก่อนเฮ็ดโคไก่ต้มไก่มื้อนี้ แล้วก็ มื้อนี้เป็นมื้อกุดจีน เขาฟ้ามาตั้งแต่เมื่อวานมื้อก่อนนี่บ่ข้าวต้มนี่นะ ข้าวต้มใหญ่ทุกคน หากก็เคยได้กินนะ ข้าวต้มอันนี้นะ เป็นมื้อกุดจีนเนี่ยก็เจ้าฟ้ามาเฮือน แม่อันบ่หมอนทุกคนเอ้ยแม่ย่านะ ฟ้ามาแล้วบ่มีเพื่อกินอยู่เฮือนนี่นะ เพื่อก็บ่มักทอสหมูกินกินมื้อเช้านี้ครึ่งนึงทุกคนเอ้ย ไปหาดังฟืนดังไฟก่อนบัดนี้ดังไฟสิอันนั้น ต้มไก่ก่อน ดังไฟต้มน้ำลวกไก่ก่อนทุกคน เอาเกิบเลยดังไฟ เอ็ดกินท่าบ่มอนลงมาแต่ป่าทุกคน
ลูกนะมากองลูกอะไรขนม ข้าวพม่า เอาเพื่อในห้องน้ำเขานะอาบไหม แล้วมาขามในห้องถ่ายเขานะกล่องย่างอยู่นะ
ขี้ไปกินกินมะขามไปนำบ่
เอาไปซี่ ลูกลูกมะขามกอกกับปูนลูก เอาไปแล้วมาน้ำซี่แล้วไปกินมะขาม
อยู่อยู่ทางหลุมพัดลมแห้งทุกคน ก็เลยมาดังไฟทั้งห้อง ลมหนาวอีกแล้ว แล้วก็ฮ้อนได้สองมื้อ หนาวอีกแล้ว
แดงอยู่ปีมันย่างอยู่ปีไร ไล่กินกันนะลูกค่อยนะ
อันนี้เป็นหองยาอีผู้นึงที่เขาเจ้าแบกมาเฮ้อทุกคนสิลองซิมมันก่อนผู้เลอมักกินแน่สมูนี่มักมักแบบเวลาบ่มีแนวกินนะนะหรือว่าเวลากินข้าวอิ่มแล้วน่ะสิมักบ่ายกับมะขามต่อ มา มาลองกินกัน บ่ายมะขาม อืม สิใส่แบบนี้แหละทุกคนเอ้ยนี่ แซ่บ กินข้าวบ่ายมะขาม อืม อันนี้นะเฮ็ดแบบนี้มันมีแม็กทุกคน อีแบบนึงกะเขาเจ้าเอาเม็ดออกก่อน หวาน หอมกะทิ ค่ะ มะขามเน้นๆเลยนะ แซ่บ แซ่บคักแซ่บเนี่ย
มาเอาไว้นะ
อืมฟดคักและน้ำกันทุกคนเลย สิหาแนวปรุงก่อน ฮ้อนบ่ เออฮ้อนอยู่ เอาไก่มาลงเลยจ้ะ ลงไก่ก่อน ใส่กระซัง ไก่บ่ได้ใหญ่คุณ หนาว ลงหุ่นก่อน
ลูกมูนมีแต่ไล่นั่นแหละ ลูกอื่นนะครับทอดทอดนะครับพี่มะ ลูกคอยนะ กับโซลานนะมักอันนี้ สุมอายนะบอก เรียกเราเอาชุดได้คือนะ ป้านสว่านกับเราเอ็ดแต่ก็ แต่เราคนเลี้ยงที่โตด
น้อยอยู่เด้อทุกคน บัดลงหนแล้วแล้วผัดน้อยๆจ่อยๆอยู่สิเอาไปจี้ก่อนนะ สำนกทุกคน ไก่จ่อยทุกคนเอ้ย แบบอันตอนท่านได้ลงหนนั่นน่ะ คือว่าตุ้ยเด้ <laughs> บัดลงหนแล้วนั่นน่ะจะจ่อยสำนกทุกคนเอ้ย <laughs> จี้ก่อน ต้ม ต้มให้มันไปเปื่อยทาบะมอน อันทุกคน เมื่อกี้นี่นะบะมอนโทรมาหาสมูว่าเพิ่นหมานวะเพิ่นหมานไก่ป่าตัวบ้าไงทุกคนเอ้ยเจ้าน้อยเพิ่นลงมาทากินข้าวพร้อมกันพุ่นแหละทุกคนตอนตอนเทงตอนสาย เพิ่นว่าว่าได้ยิงฟ้านผัด ลงเอาลูกอันอันนั้นกระสุนน้อยโพดทุกคน มันบ่ตายซ้ำ ซันจะได้กินนั่น ซอยจุฟ้านแล้วมื้อนี้นะ แต่ว่าบ่ได้ซ้ำทุกคนเอ้ยก็เลยได้ไก่ป่าตัวใหญ่มาแทนนะ ถ้าเพิ่นลงมาพอดีประมาณสิบเอ็ดโมงน่าจะฮอดทุกคนตอนนี้ประมาณสิบโมงเพิ่นลงมา ประมาณชั่วโมงหนึง จีไก่ก่อน ต้มเป็นโตเลยได้ เขาบ่ไล่กับอันอีพอนี่กินข้าวอยู่ไห้ทุกคนไปก้นมัน สาวแอกับบ่ทอนนี่ไปขึ้นไปสะปลาดูดปลาอยู่พุ่น อยู่ด่านพุ่นยังบ่ได้ลงมา ต่างคนต่างมีหน้าที่ไปเพื่อไปมันทุกคนเอ้ยแล้วแล้วบัดนี้ ไก่น้อย ไก่น้อยไก่น้อย ไก่กับตัวบ่ใหญ่ทุกคน ตัวน้อย สิเอาไปต้มก่อน หม้อก็ฟดตะหึงแล้วเนาะ ต้มไก่ใส่สมุนไพร <laughs> ต้มทาบ่หมอนจักหน่อยเพิ่นมาฮอดทุกคน นี่ทุกคนพอเฮ็ดแล้วแล้วมันก็สิเป็นหน้าตาประมาณนี้เอาคำข้าวมาตุ้ยเลย ยังฮ้อนๆอยู่นี่นะ หน้าตาของมะขามกวนทุกคนเอ้ยแต่ว่าอันนี้บ่ได้เอาเมล็ดออก แบบนี้เนี่ยเวลาเรากินอันนี้แล้วก็เราก็สามารถเอาในมันไปโคมากินลิ้นได้ทุกคนเอ้ย หอม หอมกะทิทุกคนใส่กะทินำ ต้มไก่กะ เฟรียง โอ้โหทุกคน มืดได้จังหน่อยเด้อ <laughs> สาวโมน่ะเอามะขามมาเสิร์ฟเดี๋ยวบ่ได้เสิร์ฟบ่ได้เสิร์ฟนั่น นี่ หอมหอม ซีมน้ำก่อน ส้ม ส้มจอยๆ นางเฝ้าหม้อต้มไก่ไปและสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือแตงโมทุกคน แม่เพิ่นซื้อไว้เฮ้อวานนี้ แดงคักขนาด กินทุกมื้อเลย สุกเรียบร้อยท่าแต่คุณสามีมาฮอดทุกคน ท่า ปรุงก็เด้อเออ โอ้ โอ้ควัน ขโมย มาละ
อะไรได้
ต้มไก่จนเย็นมาละ
อ๋อต้มไก่เป็นเหรอ ไก่เป็นเหรอ
ไก่เป็นพี่เด้อไก่เอามากินนะ
แล้วมากิน
เอามาได้พี่เด้อ
ม่อนมาแล้วบ่ม่อนเกือบสิหมานสัตว์ใหญ่สองตัว ยิ่ง ยิ่งสัตว์ใหญ่ไปได้
ได้แต่ชั้นน้อย
ได้แต่สัตว์สองตีนยิ่งสัตว์สี่ตีนนี้สองเชอนิ่นเมื่อคืนนี้ มันเคยผ่านนะเลิกกับผ่านอันนั้นเลยท่าน
ชิเด้อ บ่เห็นเพิ่นเลยชิเด้อ
นะได้แต่ซีนมันสัตว์ใหญ่นะซีนมันเลย
หืม
ตีนเหรอเอาเดี๋ยว
ตีนเขาเลยนะ
ตีนเหรอ
อ๋อโต บักใหญ่
กับผ่านไก่ป้ากับผ่านไก่ป้าวันยังคำ วันยังค่ำวันยังคำ <laughs> มันไก่ป้าทุกคนเลยนะ
บะมอนมาแล้วทุกคนเออตักอันโยนกินก่อนมัน อืม
ก็ไม่ได้อาบ
โอ้ ตอนนี้พอเอาเฮามาผัดบ่ได้เฮ็ดคู่ลกหนน่ะหนังมันจุดวันนั้นหมด ต้มต้มหวายเปื่อยคักเท่าใดเอาต้มบางหึง น้ำมีเตอมันพร้อม น้ำมันเสียยันแต่ส้มโพดอะไร เสื้อมะขาม ไปไปโยกอ่ะ ต้มข้าวต้มไก่ต้มไก่
ป้ามันก็มีโจ๊กแล้ว
หืม
สบายดีเด้อทุกคนเด้อ กินข้าวทุกคน
อ๋อ
มาเมดต้มไก่เม่แพงโผนะ
เมื่อวานนี้นะ อันบะม่อนต้มเพื่อสโมกินแต่ว่าบะม่อนกินทุกคน <laughs> กินน้ำกันแล้วแต่ว่าสโมไปถ่ายให้เบิ่ง
มันนี่จะโม่ต้มคนตัวใหม่นี่นะนะตัวมันมันได้มาตรฐาน
ตัวนั้นนะได้มาแต่ด่านแต้วก็กินโหไก่ทุกคน เอาโหมันให้แววกิน มากินข้าวนำกันป้าตื่นมันบ่เฮ้ย
บ่
อืมๆบ่เยอะบ่มัก ตับมันน่ะบ่เอา
ตำมาเยอะ
มันอันนั้นบีมันนั้น กินมะม่วง
น้ำข้อ
เปิดเนาะ ต้มบะหมี่ น้ำครึ่งหม้อ จนแห้ง อืมเปิดข้ากอะไรทุกคน ต้มใส่มะขาม มะขามส้ม ใบมันไม่ได้เอามา ตัวนึงเขาเอาไปกินตาหาย สองตัว
กินกันเป็นรูปเลย
ลูกมันแล้ว มันออกมาหมด ตัดเล็บก็ไปตัดเลย มีเอ็ดคือไก่ผ่านนี่บ่
ไปบ้านใช่ไหมตายแล้ว
เอาไก่บ้าน
มากเนาะ
มาแต่หน้า ไก่บ้านหามาแต่หน้า
อยู่หน้า
มันไม่มีที่ ไม่ได้กินเปิ้ล
สองคนอายุหน้าใช่ไหม
อืม อืมแฮนคักแท้
แซ่บทุกคน
กินขาโต้นมัน
กินใกล้
ไก่ ตัวน้อย
กิน กินใกล้มื้อละตัวบ่หม้อนี่กระดอใช่ สมโมบำรุงทุกคน
อืม
เห็นมะม่อนจ้อย
จ่อยตีบ่มอน เบิ่งพุงออกเลย อืม ใช่บ่ อืมขามัน อืม
อืม
อืม สุดยอด
อืม
กินไก่มื้อละโตมื้อละโต เก่งตับยังแต่นำ เลือกแท้บ่มอนนี่
อิ่มอิ่ม
กินอิ่มหนำสำราญทุกคนเอ้ย
อ่ะหมดเนาะ
แซ่บบ่สิมือ
แซ่บไม่ได้กินข้าวตั้งแต่ว่านนี่
แม่นแม่นแซ่บ แซ่บยังอยากกินข้าวบ่จัก
ไม่ได้กินข้าวเลยเมื่อวานนี้กินมันบ่กินข้าวบ่แซ่บ ไปด่านป้าเม่ได้กินข้าวบ่แซ่บ
อ๋อ ห่านห่าน เห็นมันนะ
ว่าเยอะได้ทุกคนนะ กินข้าวสมอง
อ่ะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้กับบ่มีอย่างไรทุกคนเอ้ย ขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในพอพอเดี๋ยวไม่คือเก่าทุกคนบ๊ายบาย